สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับพิงพลอยประภาวดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีความสนุกมาให้รับชมกันค่ะ ไปชมกันเลย
มาที่รายการ Talk to You EP นี้พาคนสวยคนดีคนเดิมฝ้ายพีรยา comeback ช่อง 7 HD ค่ะ ใครยังจำไอ้ปีและไข่แสงได้อยู่ไหมนะ ครั้งนี้มาเมาแซบกับยูโรยศวรรษน้องชายคนคุ้นเคย ซึ่ง EP นี้ฝ้ายเล่าหมดเปลือกตั้งแต่ชีวิตนางงามประกวดสู่ไอดอลผู้โด่งดังระดับอินเตอร์ บอกเลยว่าไม่มีกั๊กตามสไตล์ม่วนจอยของทั้งคู่ฝ้ายบอกว่าดีใจมากๆที่ได้กลับมาช่อง 7 HD อีกครั้งเพราะที่นี่คือบ้านที่อบอุ่นเสมอค่ะ
ครับวันนี้ก็ Talk to you เชิญพี่ฝ้ายพีรยา
ใช่จำชื่อพี่ได้หรือยัง
นี่ จำได้แล้ว
จำได้แล้วชื่อ
ใช่ พีรยา
โอเค
มาริสอนรู้จักโอ้รู้จักตั้งแต่ ไม่รู้จักอาจจะรู้จักปัจจุบันไม่รู้จักอดีตอดีตเขาผ่านสมรภูมิมาค่อนข้างเยอะ
โอ้โห
เขาต้องฟาดฟันทั่ว77 จังหวัด
ข้ามันคือคณะนายอิน
อืม
กว่าจะตกต้นมะขามเอ่ยได้กว่าจะมาเป็นฝ้ายวันนี้ก็คือดูดีทุกอย่างยกเว้นหัวเข่านะคะเพราะว่าเข่าถลอกไปหมดเลยทุกคนมันต้องผ่านช่วงยุคมืดของตัวเองมาทั้งนั้น <laughs> คือจริงๆรายการนี้คือฝ้ายพูดคนเดียวได้นะเพราะว่ายูโรไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกก็ดีใจนะวันนี้ได้มาเจอน้องได้มาเจอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งที่ช่อง7นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยคิดถึงมากๆเลยค่ะ
มาฟังคนสวยเมาส์สนุกใน Talk to You ตอนนี้ได้เลยทาง YouTube Ch7HD ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาชมกันใหม่ค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ ยังมีความสนุกมาให้รับชมกันต่อค่ะ ไปชมกันเลย
กลับมาเบรกนี้มากันที่รายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์สัปดาห์นี้พิธีกรหนุ่มคงกระพันและแท่งศักดิ์สิทธิ์จะพาไปตามรอยตำนานขุนแผนแสนสถานกันที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวัดสวยงามร่มรื่นเหมาะกับการมาพักใจและไปกราบหลวงปู่คงผู้สอนวิชาเสกใบมะขามเป็นต่อเป็นแตนให้สามเณรแก้วพาชมต้นมะขามยักษ์พันปีในตำนานปิดท้ายด้วยร้านอาหารสุดอลังการกว่า500เมนูติดตามในรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์วันเสาร์เวลา 13:20 น.นะคะ ส่วนรายการ New Boy ซอย 7 สัปดาห์นี้พิธีกรนิวหนวดและบอยทิติพรชวนตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงแอนซิเรียมมาเดินเมาส์มอยกินของแซ่บๆกันที่ตลาดเดินเล่นสุขุมวิท 42 ทักทายพ่อค้าแม่ค้าถ่ายรูปกับแฟนๆและย้อนคุยถึงผลงานเก่าๆที่ยังอยู่ในความทรงจำค่ะพร้อมแชร์เคล็ดลับความสวยและทริคการเล่นละครแบบน้ำตาสั่งได้และไม่พลาดพูดคุยเรื่องหัวใจมุมมองความรักห้ามพลาดเสาร์นี้ 15:35 น.นะคะ
พี่แอนถามจริงพี่อายุ54จริงๆหรอ
ย้ำใช่
จริงย้ำเพราะเราไม่เชื่อไงดูดิความสดใสอะใช่ไหมคุณแม่
จริงเรียมมีด้อมด้อมเกิดจากอะไรด้อมเกิดจากอะไร
ด้อมเกิดจากบทยูริกับเชียร์ที่คำพอ เอาจริงปะคือเชียร์เนี้ยเขินมาก
เขาเขินแม่ใช่ไหม
เชียร์แบบสมมติจะฉากแบบเนี้ยเนาะ เงี้ยนะ เชียร์เขินแบบ
ได้หมด
แล้วรู้ได้ไงว่าเชียร์ได้หมดคนเดียวแอนอาจจะได้หมดก็ได้
อยู่ยังไงอะ40 ปี กับความแบบตัวจริงคุณภาพความสวยทุกอย่างมันมาครบหมดพี่
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับคำถาม
แฟนๆ ห้ามพลาดรอติดตาม uncut version แบบจัดเต็มความสนุกได้ทาง Facebook และ YouTube Ch7HD ค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิงพลอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ